อันนี้อันนี้คือเปลือกมันใช่ไหมอะ
เป็นลูกมันอ๋อเปลือกใช่ เปลือกมันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวป้าดูใกล้ๆนี่นะคะ อันไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวต้นไม้กันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแก้วมังกรนะคะ อันนี้ใบมันค่ะ
เปลือกมันลูก
เปลือกมันหรือใบกันไม่รู้ <laughs>
<laughs> มองยากมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปใกล้ๆ
อ่ามัน
อ่ะ
มันเจ็บมือ
อ่ะ แล้วมีอะไรต้นมันมีใบไหมคะ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นสับปะรด
อันนั้นสับปะรดสี อันนี้ต้นมาแล้วอันไหนคือดอกคะลูก
อันนี้คือดอก
ดอกมันอยู่สูงๆตรงนี้เลย
สูง
นี่นะคะ
อันนี้กำลังเกิด
ใช่กำลังเกิดดอก
ส่วนอันนี้คือฟัน อันนี้ยังไม่ดอกเลย อันนี้ถุงรั่ว
เออ
อันนี้เป็นฝรั่งที่กำลังออกลูก
อันไหนใบ อันไหนใบ
อันนี้ใบ
ใช่ อันไหนต้นมันนะคะลูก
ต้นมันอยู่นี่
อืม ต้นสีอะไร
ต้นสีน้ำตาล
เออ พอมีต้นแล้วมันจะมีลูกนี่ไง ข้างบนน่ะนะ
ลูกข้างบนเต็มเลย อันนั้นหนู อันนั้นยังไม่ถึงอ่ะ
<laughs> โอเค
ด้วยตัวมานี่เป็นต้นแบบนั้น
ต้นหม่อน
ต้นหม่อน
ใช่ มันยังไม่ออกลูกค่ะอันนี้
เห็นเห็นนิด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 ต้องไปดูตรงโน้น
เออเออมีนิดๆเดี๋ยวซูม
เดี๋ยวใช่มันเปรี้ยวดี
ค่ะ อันนี้เด็กๆชอบกินนะคะ มันเปรี้ยว